โอเคหนึ่งร้อยลูกนะครับจะเป็นยังไงไป ฮึบฮึบ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็ คอมระเบิดซิมูเลเตอร์อีกแล้วเนี่ย งวดก่อนเราเล่นอ่า Solar Smash ใช่ไหมงวดนี้เรามาเป็น City Smash มันจะเป็นยังไงนะครับเราจะทำลายล้างเมืองกันหรือ โอเคไป อืมรู้สึกภัยพิบัติจะมีเยอะเหมือนกันนะงวดนี้ อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้ missile เหรอ ไม่บอกชื่อแฮะ โอเครู้สึกว่าเราจะกำหนดแรงระเบิดได้นะครับ กับความกว้างของการระเบิดได้โอเค missile missile ไม่เท่าไหร่ อืมแรงระเบิดไม่ไม่ คอมระเบิดซิมูเลเตอร์นี่ต้องเน้นจำนวนนะครับเพราะฉะนั้น แรงระเบิดไม่ใช่ประเด็นอ่ะ อันนี้ไดนาไมต์อ๋ออ๋อ วางไว้แล้วมีปุ่มให้เรากดนะครับ โอเค <laughs> ผมรู้แล้วอะไรจะเป็นคอมระเบิดซิมูเลเตอร์นะครับไดนาไมต์นี่แหละอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนเอาไว้ทีหลังนี้ครับ เรา reset กันก่อนอ่าฮะอันนี้น่าจะเป็นเหมือน missile ปูพรมเหรอ โอเคอ่ะสักสิบแปดลูก ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยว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 เราลองไปให้มันครบก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำคอมคอมระเบิดกันทีหลัง อันนี้อืม explosion force อ่าฮะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีจำนวนมีแค่แรงระเบิดเฉยๆอ่าโอเคลืมกดพุ พุพุ simulator จำได้ไหมสนใจไหมใครสนใจคอมเมนต์นะครับ ผู้บ้านมึงทำตึกระเบิดเหรอ ผู้มึงทำด้วยอะไรเนี่ย อืม รัฐบาลครับ เอาผู้ไปเป็นขีปนาวุธเถอะแบบนี้อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ความรุนแรงนี่ครับ สักหนึ่ง นี่มึงหนึ่งแล้วใช่ไหม พูดนะเนี่ยไม่ใช่ระเบิด ผู้ <laughs> โอเคมัน โอเคได้อยู่ได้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 คอมระเบิดอยู่แบบนี้ มึงพุหรือขีปนาวุธไหม โอเคหมดพลุแล้วเหลือนิวเคลียร์นะครับอันนี้น่าจะนิวเคลียร์นะสัญลักษณ์นิวเคลียร์ แรงระเบิดศูนย์นะครับระยะการทำลายล้างศูนย์แต่ ผัดกะเพราง่ายๆมาจากไหนเนี่ย โอเคนิวเคลียร์นะครับนิวเคลียร์ ลองอย่างอื่นบ้าง อ่าฮะลมพายุ อืม โอเค นี่ความแรงสิบสองนี่ครับถ้าเรา หยุดระเบิดเถอะมันมีความแรงเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าลองดู ความแรงที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ลมพายุความแรงหนึ่งร้อยห้าสิบ มึงแรงเกินไปไหมแล้วไอ้รถบินอยู่นี่คืออะไรวะ อันต่อมาอันนี้น่าจะแผ่นดินไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ยโอเคแผ่นดินไหว ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แผ่นดินไหวไม่เท่าไหร่นะครับโอเค ภูเขาไฟระเบิด เออมึงอยู่ระเบิดก่อนภูเขา โอเคยังโอเค พอเถอะภูเขาไฟระเบิดนะครับ อืมโอ้โห <laughs> แล้วมีภูเขางอกมาจากข้างหลังเนี่ยนะ ไม่เท่าไหร่วะ ไม่เท่าไหร่ เพิ่มปริมาณได้นะครับแต่ก็นะก็ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่อันนี้ เหมือนกับสารพิษอะไรสักอย่างนะครับ เรากำหนดปริมาณไม่ได้ด้วยเอาโอเคลองดู โอ้โหฝนกรด ฮึม อย่างจิ๊บอะ กาก ฟ้าผ่า โอเค ความจริงมันไม่แรงขนาดนี้นะซุดมึงขี้ไม่ออกเหรอ ซุดน่าจะขี้ไม่ออกนะครับ จริงด้วยนะครับ ซุดเทพจอมซ้ำของเรา น่าจะเป็นลิสีดวง ว่าไปนู่นไหม อันนี้คล้ายๆหลุมดำแฮะ โอเคหลุมหลุมดำ เสร็จยัง ถ้าหลุมดำจริงๆนะครับ เสร็จยังโอเค ถ้าหลุมดำจริงๆนะครับ ต่อให้หลุมมันเล็กอย่างที่เราเห็นนะผมว่าโลกหายไปทั้งโลกนะครับแม้ ไม่จบอีกเหรอ อันนี้น่าจะดาวหางนี่ครับ อุ้ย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  reload เร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้คอมผมยังไม่ระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นรี ตะกี้หลุมดำแล้ว อุกกาบาตแล้วนะครับอันนี้ beam อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ Blast Force กับมี Blast Radiance นี่ครับโอเคเราไม่เปลี่ยน อืม อันนี้แรงใช้ได้อ่าอันนี้เหมือนหลุมดำอีกอันนึง ไม่ใช่แฮะ อ๋อ อุโมงค์วาร์ป อ๋อโอเคพอเท่าพอเท่าอุโมงค์วาร์ป แล้วถ้าเรา combo กันล่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยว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  เอาอุโมงค์วาร์ปไว้ตรงนี้ เสร็จปั๊บเราเอาหลุมดำ เดี๋ยวจะทันไหมวะไม่แน่ใจนะอ้าวลองดู โอเค <laughs> ถ้าผมเป็นพระเจ้านะ ผมคงเป็นพระเจ้าที่แบบ เชี่ย <laughs> คิดคอมโบนี้ออกได้ไงวะเนี่ย ตะกี้เราถึงไหนแล้วนะ หลุมดำ คราวนี้แม่เหล็กอะ โอเค แมกนิโต้ อืม อันนี้ไม่มีอะไรมากนี่ครับ ก็แค่ดูดของเฉยๆ อันนี้สัญลักษณ์คล้ายๆหลุมดำอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่น่าจะใช่ อืม น่าจะเหมือนซูเปอร์โนวามากกว่านี่ครับใช่ไหม แต่แต่สเกลพลังมัน มันเล็กน้อยมากนี่ครับ แล้วก็ อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค คอมระเบิดซิมูเลเตอร์ อันดับแรกที่เราคิดเอาไว้นะครับก็คือ Dynamite Explosion Force Blast Radiance ก็ช่างหัวมันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมจะวางไปสักร้อยลูก ผมว่าเกินร้อยอ่ะ จริง คอมระเบิดไหม ไม่รู้นี่ แต่วางไปเยอะมาก จังหวะนี้ เดี๋ยว ยังไม่ระเบิดเลย ตึกเอ็นทำไมเนี่ย ใจเย็นสิ อ่ะ เดี๋ยว แล้วทำไมตึกมันเอ็นอ่ะ โอเค คอมระเบิดซิมูเลเตอร์ three two one go ไม่ใช่อย่างที่คิดแฮะ อือฮึ ถ้างั้นไปอันต่อไป เอาละ คราวนี้ต้องเป็น missile สินะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยก กดผิดยังไม่ลงไหม โอเคหนึ่งร้อยลูกนะครับจะเป็นยังไงไป ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เฮ้ยแต่เสียงไม่มาว่ะ โอเค โอเค เสียงเพิ่งมาทีหลังเลย ก็ไม่ระเบิดนะครับ ไม่เท่าไหร่นะ น่าผิดหวัง <laughs> น่าผิดหวังจริงๆ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเจ ยังเหลือภัยพิบัติอีก สามหมวดนะครับอันนี้น่าจะเป็นคาทูลู ใช่แล้วล่ะ อันนี้น่าจะเป็นก็อดซิลล่าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพวก worm อ่ะเดี๋ยวเราไว้ดูกัน part หน้านะครับ